รู้สึกไม่สะใจ งั้นฉันจะทำการปรุงรสให้กับน้ำสตรอเบอรี่นะคะ โดยการใส่ซอสเผ็ดๆเฮ้ยน้ำเปลี่ยนสีอะเฮ้ยน้ำเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาล คือมันไม่ใช่น้ำสตรอเบอรี่นะทุกคน มันคือน้ำช็อกโกแลต สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MiMuMint นั่นเองฮู้ฮู้วันนี้นะคะ พี่มิ้นก็อยู่ในเกม Toca Kitchen 2 เย้ จะบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่พี่มิ้นนะคะ ได้มาถ่ายคลิปในเกมนี้ค่ะ เพราะว่าอะไรนะหรอ คือจะบอกว่าพี่มิ้นเล่นอยู่แล้วนะ แต่ว่าอยากถ่ายคลิป ก็คือวันนี้นะคะ เราเนี่ยจะมาทำอาหารนะคะ ให้กับคุณลูกค้าทั้ง3คน ซึ่งเรามาดูกันนะคะว่าอาหารในวันนี้เนี่ยจะมีเมนูอะไรบ้าง จะกินได้หรือเปล่า ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ไปรับชมกันเลย เริ่มจากใครกันก่อนดีนะ จะเป็นอาเจผมดำ หรือว่าจะเป็นคุณลุงหนวดจิ๋ม หรือว่าจะเป็นตัวสัตว์ประหลาดขนขาวกันก่อนดีนะ จากการคิดแล้วเนี่ยเราเอาเป็นอาเจก่อนละกันนะคะอ่ะเอ้ยมีการเหยาะพริกไทย
Ha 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 ha.
สวัสดีค่ะ คือฉันขอเป็นอาหารที่มีความหรูหรานิดนึงได้ไหมคะ
Hmm.
อาเจคนนี้เขาชอบกินอะไร
Aha!
เฮ้ย เขาเอาแครอท เรารู้แหละทุกคน เราจะมาทำเป็นเมนูสปาเกตตี้ไหนๆก็ชอบความหรูหราแหละ
Hmm.
เธอชอบเนื้อไหม เธอชอบเนื้อไหม ชอบไหมเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเลือกวัตถุดิบกันก่อนนะคะ ได้เนื้อแล้วก็ได้แครอทแล้วใช่ไหม แล้วก็เอาเส้นสปาเกตตี้นี่เลย อุ๊ย อย่าสไลด์ตกจานนะจ๊ะ แล้วก็อะไรอีกดีอะ สปาเกตตี้ใส่อะไรบ้าง
Mhm.
มะเขือเทศไง ลืมได้ไง
Wow!
ว้าว แสดงว่าเขาชอบ เอาแค่นี้ดีไหม แค่นี้แล้วกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรา
Hmm.
ต้องทำการไปต้มเส้นก่อนดีกว่า เอาต้มใช่ไหม นี่ต้มเส้น เฮ้ย คืออยากให้มันแบบว่าออกมามากเลยอะ อยากให้เส้นขยายตัวทุกคนมันจะได้แบบสมจริง แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาปรุงรสเส้นกันหน่อยดีกว่า ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปให้มันเป็นแบบสปาเกตตี้หน่อยไง เหยาะเกลือ เหยาะพริกไทย ประมาณนี้ คือจานแรกนี้นะคะ เรายังไม่อยากแกล้งคนเท่าไหร่ เราก็ขอเอาแบบดีๆเลยละกัน ได้มาแล้วค่ะ เส้นสปาเกตตี้ที่กำลังสุก
Hmm.
โอ้โห ร้อนด้วย ร้อน ร้อน โอเค งั้นเดี๋ยวเราขอเอาอะไรดี เอาเนื้อนะ ทำเนื้อ ฉันจะทำเนื้อ เนื้อนะคะ
Mhm.
เราก็ขอเป็น ขอสับก่อน สับ มันก็จะมาใช้มีดในการสับอุ้ยเอ้ยกระเด็นกระเด็นอย่าพึ่งกระเด็นไปไหน โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งกลิ้งหนีกันสิยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยโอเคชิ้นใหญ่เกินไปไหมเนี่ยหักครึ่งอีกหน่อยดีกว่า ชึบ ชึบเอากระเด็นไปไหนโอ้โห สงสัยเราหั่นรุนแรงเกินไงโอเคแล้วไงต่อ นะคะอุ้ยแพยังไม่สุกนะคะเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปทำให้สุกกัน
อืม
ทอดดีไหม ทอดดีกว่า โอเคเราก็จะทำการทาเนยนะคะไปทั่วๆค่ะแล้วก็อุ้ยโอ้โหเดี๋ยวแป๊บเดียวยังไม่ได้หมักเลยจะไหม้แล้วหรอใจเย็นแล้วก็ใส่ซอสปรุงรสสักนิดค่ะ แล้วก็บีบมะนาวนิดหน่อยแค่นี้ก็ผัด เฮ้ยเอ็นกระทะได้ด้วย โอเคเรียบร้อยค่ะ
อืม
ร้อนเลยต่อไปนะคะเราก็จะมาทำการหั่นแครอทกันค่ะแล้วเราก็จะเอา ผักเนี่ยไปต้ม อุ้ย <laughs> หั่นโอเค โอ้ย ค่อยๆหั่นค่อยๆหั่นโอเค อ้าวอย่าเพิ่งตีลังกาสิฉันจะหั่น อ้าวโอ้ยแครอท เอา โอเคค่ะ แล้วเราก็จะทำการเอาแครอทไปต้มกัน เย้ต้มให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่ซอสนิดนึงละกันนะไม่ใส่เยอะใส่เกลือ แค่นี้ก็พอแล้วต่อไปก็จะเป็นมะเขือเทศค่ะรายต่อไปเฮ้ย
อืม
เจ้าเนื้อเฮ้ยเดี๋ยวนะมีเนื้อยังไม่สุกงั้นเหรอ มันรอดมือฉันไปได้ยังไงมันจะเป็นอาหารที่
อืม
perfect นะคะทุกคนในมื้อนี้เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีของดิบ โอเคเดี๋ยวฉันจะหยิบมะเขือเทศเนี่ย
อืมฮึ
ไอ้ยอย่าเพิ่ง เอามะเขือเทศ อนามัยถูกลืมโอเค ชึบเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวนะมะเขือเทศฉันมันอุ้ยเอ้ามันแหว่งแล้วฉันเผลอตัดไปแล้วอะจุ้ย โอเคตัดแบบมั่วๆแล้วกันเพราะว่าฉันเนี่ยรู้สึกว่าฉันหัวร้อนแล้วนะเนี่ยขนาดเกมทำอาหารปกติฉันยังหัวร้อนเลยโอ้ โอเคฉันต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ กระเด็นหมดแล้วโอ้ย เหลือนิดเดียวเองอ่ะเฮ้ยโอเคจากตอนแรกนะคะเรามีตั้งเยอะแต่ว่าไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเอามาต้ม เฮ้ยฉันต้องเอาเนื้อดิบ เนื้อดิบงั้นเอามาต้มแล้วกันนี่เนื้อนี่ห่วย ต่อไปนะคะเราก็จะต้องทำการเหยาะเกลือเล็กน้อย เนี่ยเนื้อมันยังไม่สุกเลยเดี๋ยวเราต้องเอาไปไอ้นี่ไปทอด
อืม
อ้าว เราเนื้อเอ้ย นายทำแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ย เฮ้ยมะเขือเทศ <laughs> แล้วก็เราควรใส่หมดไหม อ๋อ มันใส่ไม่พอเลยนะคะ ไม่เป็นไร ผัดแค่นี้ก็ได้ นี่ โอเค วู้ฮู้
อืม
ชึบ เรียบร้อยค่ะ และนี่ก็คืออาหารที่ perfect เอ๊ะ เดี๋ยวนะ
อืม
เรายังไม่ได้มีน้ำเลย คุณผู้หญิงรับน้ำอะไรดีคะ
อืม
ฉันขอเป็นน้ำส้มแล้วกันค่ะ โอเค เฮ้ย อย่าเพิ่งกินดิ และนี่นะคะก็คือน้ำส้ม เดี๋ยวเรามาทำการบดน้ำ นี่ วี สีค่อนข้างที่จะน่ากินนะ แต่มันมีผงเหมือนอะไรก็ไม่รู้เติมน้ำเจือจาง <laughs> ใครจะไปรู้กันล่ะ ก็ที่น้ำมันเต็มแก้วแบบนี้เนี่ย เป็นเพราะว่าเรานะคะใช้สูตรโกงด้วยน้ำเปล่า อย่าไปบอกใครนะ
อืม
เหมือนฉันไม่ได้ยินเลยล่ะมั้งเนี่ย เอาเป็นว่าคุณไม่ได้ยินแล้วกันนะโอเค
อือหือ
งั้นเดี๋ยวเราให้คนนี้เริ่มกินเลยค่ะ เริ่มจากเส้นสปาเกตตี้ อร่อยไหมคะ เขาบอกว่าอร่อย ดูอร่อยมากสีหน้าเริ่มจากเนื้อนะคะ จะบอกว่าเนื้อเนี่ย คือค่อนข้างอ้าวเฮ้ย ยังไม่ได้ให้กินเลย เธอก็รีบเกิน อาปากซะกว้างเลย
อืม
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้หญิงคนนี้นะคะ ลองชิมมะเขือเทศกันดูค่ะ ยังไม่ได้เอาเปลือกออกด้วยนะเนี่ย เปลือก เอ๊ะ มันไม่ใช่เปลือกนะ มันคือใบไม้เปล่า ใบไม้ มะเขือเทศไปอีกชิ้นค่ะ เฮ้ย จะบอกว่าผักเรายังไม่ได้ล้างเลยเนี่ย เอาออกมาจากตู้เย็นแบบยังไม่ได้ล้าง อนามัยถูกลืมจริงๆ เอ้า เฮ้ย อร่อยไหม โอเค เดี๋ยวเราจะเร็วๆแล้วนะ เอาไป เอายัด ยัด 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 หมดจานแล้ว โห เต็มปาก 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 เฮ้ย คุณผู้หญิงทำแบบนี้ไม่สุภาพเลย เรอได้ยังไงเนี่ยฮะ ดูดน้ำส้มตามเข้าไป จวก เป็นไงบ้าง อร่อยเลย เอาเลยค่ะ สำหรับอาหารจานแรกคุณให้ร้านเราเท่าไหร่คะ เอาไป10เต็ม10คะแนนเลยค่ะ เจ๊ชอบ ไปดูคนต่อไปดีกว่า ลูกค้าคนต่อไปของเรา เอาเป็นคุณลุงหนวดจิ๋มละกัน สวัสดีค่ะคุณลุง
Oh.
สวัสดีครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่อยากจะกินอาหารที่มันแปลกๆนะครับ
Hmm.
เฮ้ย คนนี้เป็นคนอยากกินอาหารแปลกๆงั้นหรอ ได้เลยจัดไป ฉันไม่รู้ว่านี่คืออะไรเนี่ย
Oh.
แต่เขาดูเหมือนจะไม่ชอบเท่าไหร่นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราทำอาหารจากอันนี้ด้วย แล้วก็เอาอะไรอีกดี
Hmm.
แปลกๆใช่ไหมคุณลุง งั้นเดี๋ยวผมเนี่ยจะจัดการเมนูที่คิดว่าแปลก ก็คือการที่เราจะเอาแตงโมมาทำอาหาร
Hmm.
มันแปลกที่สุดแล้ว น
Ah.
ี่ โอเคนะคะ เนื่องจากว่าเป็นของแปลกถูกต้องไหม เราก็จะทำการ
อืม
เอาอะไรอีกดีที่มันแปลกๆอย่างอื่นไม่ค่อยแปลกแล้วนะเนี่ย คือจะบอกว่าการแตงโมมาทำอาหารมันก็แปลกอยู่นะ แต่มันก็กินได้ถูกไหม ฉันว่าอันนี้มันก็น่าจะแปลกอันเดียวสีฟ้าๆไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเราทำน้ำให้เขาก่อนดีกว่า ไหนอาหารของเขาเนี่ยมันก็จะแปลกแล้วนะคะ เราก็ขอทำน้ำดีๆสักนิด แต่ว่าเราเนี่ยก็จะเอากำไรนิดนึง ก็คือเอาเป็นน้ำสตรอเบอรี่ แต่ลูกเล็กมากเลยนะเนี่ย หูน้ำน้อยมากอ่ะ โอเค ใส่น้ำเปล่าลงไป แต่ว่าฉันเนี่ย ถ้าจะให้มันดีๆก็เถอะนะ แต่ว่าฉันยังรู้สึกไม่สะใจ งั้นฉันจะทำการปรุงรสให้กับน้ำสตรอเบอรี่นะคะ โดยการใส่ซอสเผ็ดๆเฮ้ยน้ำเปลี่ยนสีอ่ะ เฮ้ย น้ำเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาล คือมันไม่ใช่น้ำสตรอเบอรี่นะทุกคน มันคือน้ำช็อกโกแลต เติมมะนาวนิดนึง หุยเปลี่ยนหุยสีเหมือนช็อกโกแลตเลย คุณลุง คุณเห็นไหมน้ำช็อกโกแลต ร้านเราคือแบบไปซื้อช็อกโกแลตให้ทันทีเลยนะคุณลุงรู้เปล่า
อืม
ครับครับ โอเค งั้นเดี๋ยวฉันจะทำอาหารให้คุณแล้ว
อืม
ฉันจะทำอะไรดี ฉันรู้แล้ว เอาอันนี้เนี่ยไปหั่นก่อน ชึบ อุ้ย ใช่ กระเด็นไปไหน อย่าเพิ่งกระเด็นดิ โอเค เฮ้ย แล้วมันเอาเม็ดออกมายังไงนะ เอาออกมาได้ไหม อะ ฮะ เม็ด ไม่นะ เม็ดกระเด็น ปะโท เอาลูกใหม่เลย ฉันรับไม่ได้
อืม
เฮ้ย ฉันต้องการเม็ดอะ ฉันอุตส่าห์ตั้งใจจะแกะเม็ดออกมาเลยนะเนี่ย
อ่า
ฉันรับไม่ได้อะคุณลุง คุณลุงรู้สึกเหนื่อยใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่เราเอาออกมาอีกลูกนึง ไม่เป็นไร ครั้งนี้เราไม่ต้องปานีเนื้อมันก็ได้ ครั้งนี้เราปานีเม็ด ถ้าวันนี้ฉันแกะออกมาไม่ได้เม็ดเนี่ยอะ หรือว่ามันไม่ให้กินเม็ดอยู่แล้วเหรอ <laughs> ไม่นะ ไม่
อ่า
ไม่ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไปชุบแป้งทอดกันหน่อย ใส่ โอเค หมดแล้ว แล้วก็ทำการทอดนะคะ ให้มันไม่ไหม้เกรียมๆนิดนึง แล้วก็ทำการใส่เกลือ ใส่พริกไทย ใส่ซอสนะคะ เยอะๆ เค็มๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ การที่จะให้เมนูเนี่ยมันแปลก เราจะต้องใส่ซอสพริก อาจจะไม่แปลกหรอก แต่อยากให้มันเผ็ด แกล้งให้สะใจ จะบอกว่าในชีวิตจริงนะคะ เราไม่ควรใส่เครื่องปรุงเยอะขนาดนี้นะ เพราะว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพอย่างยิ่ง เอาแตงโมใส่ลงไปทั้งลูกเลยไหม เฮ้ย เราว่ามัน หน้าตายังดีอยู่นะ โอเคกำลังดีเลยใช่ไหมคุณลุง โอเคต่อไปนะคะ เรามาทำแตงโมดีกว่า เอาอะไรเดียแตงโมหั่นละกันหั่นนิดนึง เอา โอเคอุ้ยเอ้ยอย่า นี่นะคะเอ้ยข้างในมันดูดีเลยนะเนี่ย ฉันก็จะหั่นอีก หั่นอีกได้ โอเคประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราเนี่ยจะเอาไปใส่หม้ออบเอ้ยเตาอบ แล้วก็ทำการปรุงรสนิดหน่อยเอาปรุงอ๋อโอเคใส่พริกไทยลงไป ใส่เกลือเล็กน้อยใส่มะนาวเหยาะๆและก็ที่สำคัญใส่ซอสเผ็ดด้วยค่ะ ไม้เด็ดของเราในนั้นเนี่ยโอเคเสร็จแล้วอบเลยจ้า ทำการอบประมาณ5นาทีนะคะ นี่เสร็จแล้วรวดเร็ว มาแล้วจ้าแตงโมร้อนๆมาแล้วค่ะคุณลุงน่ากินไหม มันดูแปลกๆนะเนี่ยแล้วเราก็จะทำการผัดรวมกันค่ะ แต่ว่าเราจะผัดแค่บางส่วนนะเพราะว่ามันใส่ไม่พอหรอกกระทะนี้เอ้ยใส่พอด้วยเหรอเฮ้ยถามจริงโอเคเราก็จะทำการผัดไปรอบๆทั่วๆให้มันเนี่ยเข้ากันทั้งแตงโมแล้วก็ทั้งอะไรมันเรียกว่าอะไรเราก็ยังไม่รู้เลย ใส่เกลือใส่พริกไทยใส่มะนาวอีกทีจะบอกว่าเค็มยิ่งกว่าเดิมอีกนะ แล้วก็ที่สำคัญใส่ซอสเผ็ดให้มันเขียวๆแล้วก็ใส่ซอสสีเหลืองๆด้วยมัสตาร์ดปะเนี่ยก็ใส่มะนาวเยอะๆเปรี้ยวๆเผ็ดเค็มเหมือนยำแน่นอนบอกเลยกำลังดี โอเคเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราลองให้คุณลุงชิมตอนที่มันร้อนๆสักอันดิ
Mm. Oh.
มันจะเป็นไง
Oh.
อุ้ยร้อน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 มากเลยอ่ะทำไมไม่ เป่าทำไมไม่ทำให้มันเย็นก่อนล่ะครับผมกำลังเป่าอยู่เลยไม่เป็นไรหรอกคุณลุงกินเข้าไปเถอะเป็นไงอร่อยมะ
Hmm. Ah. Home. Yeah.
เอ้ยไม่เห็นอร่อยเลยอ่ะก็คุณบอกว่าแปลกๆไง
Ah. Home.
แปลกๆก็ต้องแปลกๆโอ้ยไม่อร่อยอยู่ดีอะไม่ว่าจะกินสักกี่คำฉันก็ไม่อร่อยหรอกนะอ่ะงั้นลองเป็นอันนี้ดีกว่าค่ะคุณลุงไม้เด็ดแตงโมเป็นไงกินทั้งเปลือกไม่มีการล้างแล้วก็ไม่มีการปลอกเปลือกอีกนะคะเฮ้ยอร่อยได้ยังไง
Yeah. Mm-hmm. Ah. Home. Mm.
ฉันปรุงจนเค็มแล้วนะเนี่ยฉันว่าคุณลุงเนี่ยไตไม่ปกติแล้ว อ่ะเอาไปอีกอันเผื่ออันเมื่อกี้มันอร่อยมันคลุกไม่ทั่ว
Ah. Home. Mm.
เฮ้ยโอ๊ย หุยคุณลุงแบบนี้ไม่ดีเลยนะเนี่ย แสดงว่าชิ้นเมื่อกี้นะคะคำแรกเนี่ยไม่เป็นไรแต่คำที่สองเท่านั้นแหละเป็นทันทีนะคะจามทันทีเลย
Mm-hmm.
โอเคงั้นคุณลุงลอง
Ah.
อ่ะ
Home.
อันอีกรอบหนึ่งให้โอกาส
Ugh.
ก็ไม่อร่อยอยู่ดี
Ah. Home.
คุณลุง
Mm.
เฉยๆเหรอเมื่อกี้
Ah. Home.
เอาไปเอาไป
Home.
แตงโมแตงโม
Mm. Mm.
<laughs> ให้โอกาสกินน้ำตามเข้าไปช็อกโกแลตของโปรดสีผิวเหมือนคุณลุงเลยเอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย
Mm.
เอาอีกรอบเอาอีกรอบ โอ้โห คุณลุงท่าทางจะไม่ไหวเลยนะคะ เหมือนจะเผ็ด โอเค งั้นกินอันนี้แก้เผ็ดลุง อันนี้ปรุงไม่ค่อยรสจัดเท่าไหร่ โห ยังไงก็ไม่อร่อยอยู่ดี งั้นคุณลุงกินเข้าไปเยอะๆเลยนะ คุณลุง ฉันไม่สนใจแล้ว เพราะฉันจะรีบไปบริการลูกค้าคนอื่นแล้ว โห คุณลุงไม่สุภาพอีกแล้ว เหมือนผู้หญิงคนเมื่อกี้เลยเนี่ย โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณลุงก็ได้กินหมดแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปหาเจ้าสัตว์ประหลาดตัวขาวกันดีกว่า ว้าว คนนี้เนี่ยเป็นคนที่พี่มิ้นค่อนข้างที่จะ ชอบทำอาหารให้กับคนนี้เท่าไหร่นะฮะ อุ้ย คุณลูกค้าคะคุณเอาฝาหม้อมาจากที่บ้านหรือไง คนนี้นะคะ เราจะทำเมนูอะไรดี คุณลูกค้าอยากทานเป็นอะไรเป็นพิเศษไหมคะ คือว่านะ ฉันเนี่ยอยากจะกินอาหารทะเล เพราะว่าที่บ้านของฉันเนี่ยไม่มีแม้แต่เนื้อ ไม่มีแม้แต่พวก ปลาอะไรเงี้ย บ้านฉันมันไม่มีเลย โอเค งั้นก็เดี๋ยวเอาอาหารทะเลให้คุณลุงนะคะ เอ้ย ไม่ใช่คุณลุงสิ คุณตัวขาว อาหารทะเลเนี่ยก็จะมีปลานะคะ มีกุ้ง อ้าว เฮ้ย รีบไปไหนเนี่ย ยังเอาไม่เสร็จ มีปลาหมึกนะคะ แต่ว่า เอ้ย สีฟ้าๆไม่น่าจะใช่อาหารทะเลนะ อาหารทะเลก็น่าจะมีเท่านี้เลยค่ะ เอาเท่านั้นแหละ เอาเท่านั้น แล้วรับน้ำอะไรดีคะ เฮ้ย รู้แล้วทุกคน พี่มิ้นนะคะ จะทำน้ำเผ็ดให้กับคุณตัวนี้ค่ะ มันเรียกว่าตัวอะไร ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าทำน้ำเผ็ดให้ละกันนะ เพราะว่า สีขาวเหมือนกันไง น่าจะอร่อย โอเค ครั้งนี้นะคะ เป็นน้ำเผ็ด โอเค เจือจางหน่อยดีกว่า เดี๋ยวมันเข้มข้นเจ้มจนเกิน เรียบร้อย มาแล้วค่ะ ให้ลองชิมน้ำก่อนดีไหม ถ้าเขาชอบเนี่ย โอเค เดี๋ยวใส่เห็ดเพิ่ม เดี๋ยวใส่เห็ดให้เพิ่มนะคะ <laughs> ได้น้ำที่เขาไม่ชอบแล้ว เป็นไงล่ะ เจือจาง นี่ขนาดเจือจางให้แล้วนิดนึงนะเนี่ย คุณลุงยังไม่ชอบ โอเค ต่อไปเนี่ยเราก็จะทำการทำทีละอย่างนะคะ เราจะ หั่นดีไหม ฉันว่าฉันไม่หั่นนะ เดี๋ยวฉันจะเอาหลายๆชิ้นดีกว่า เอางี้เลย ฉันขี้เกียจหั่นแล้ว เพราะว่าแบบหั่นแล้วมันชิ้นเล็กๆ ไม่สะใจ เป็น2ชิ้นละกัน เอ้ย โอเค ใส่ แล้วเอาทำการชุบแป้งทอดค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวทำไมผิดตัว เฮ้ย <laughs> ผิดตัว เอ้ย อ้าว ผิดตัวซะงั้นน่ะ ฉันจะปลาหมึกโว้ย โอเคค่ะ แล้วเราก็ทำการปรุงรสนะคะ อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ยใจเย็นดิแล้วก็ใส่เกลือนะคะใส่พริกไทยแล้วก็ที่สำคัญเลยนะฉันก็จะปรุงรสด้วยมะนาวเพราะว่าที่ร้านเราเนี่ยไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่งั้นมันจะไม่อร่อย การที่จะทำให้ความทรงจำของคุณตัวขาวเนี่ย เป็นความทรงจำที่ดีที่จะได้ลองชิมอาหารทะเลในครั้งแรกเราจะต้องทำให้มันดีสุดฝีมือเราก็เลยจะต้องเอาเต็มเครื่องเฮ้ยปลาหมึกชุบแป้งทอดสีหน้าน่ากินมากหูยคุณลุงชอบไหมคะอ้าวเดี๋ยว <laughs> คุณลุง โอเคเดี๋ยวเราเอาอะไรดีเอาปลาไปทอดดีกว่าทุกคนแต่ว่านะ <laughs> คือจะบอกว่าในเกมนี้มันกินของดิบไม่ได้ไงทุกคนมันก็เลยค่อนข้างที่จะเสียดายอะอยากจะทำซาซิมิ โอเคหั่นหางออกมาแล้วก็เราจะทำการฆาตกรรมน้อง หั่นหัวเอ้ยเนื้อปลาของเขาเนี่ยสดใหม่มากเลยค่ะ หั่นขวางด้วยอ้ายสไลด์ไปทีหนึ่ง โหสีสวยมากสีส้มนวลเนียนค่ะโอเคเฮ้ย นายนอนลง ค่อยง่ายต่อการหั่นหน่อยโอเคเรียบร้อยเฮ้ยเราจะต้องเอาตาน้องไปไว้ที่อื่นไหมรู้สึกแบบสงสารพอเห็นตาเท่าไหร่แหละมันก็แบบเห็นความรู้สึกข้างในแล้วมันก็สงสารขึ้นมา อุ้ยเนี่ยเรานะคะก็จะทาเนยไปรอบๆเหมือนเดิมเลยค่ะแล้วก็จะทำการผัดอุ้ยหางน้องด้วย โอเคเราก็จะปรุงรสนะคะเหมือนกับใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเอา หัวน้องมาด้วยโอเค แล้วก็ใส่เกลือนะคะแล้วก็ใส่มะนาวเพื่อให้รู้สึกถึงน้ำจิ้มซีฟู้ดเอ้ยรู้แหละเมื่อกี้เราลืมใส่ซอสเผ็ดไงมันก็เลยอาจจะไม่รู้สึกน้ำจิ้มซีฟู้ดเท่าไหร่เราก็เลยจะใส่ในปลาแทนแค่นี้นะคะมันก็จะเหมือนกับปลาทอดน้ำจิ้มซีฟู้ดแน่นอนต่อไปเอากุ้งต้มดีไหม เสียดายที่มันเต้นไม่ได้เพราะว่ามันต้องกินของสุก เอาเดี๋ยวปลามาจากไหนฉันไม่ได้ต้องการที่จะต้มแกซะหน่อยเจ้าปลา ออกมาออกมา จะไปต้มทำไมเล่าคนที่ถูกต้มเนี่ยต้องเป็นกุ้ง โอเคนะคะเราก็จะทำการใส่เกลือน้องค่ะแล้วก็ใส่พริกไทย ก็เหมือนเดิมสูตรเดิมแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดเลย แต่ครั้งนี้เราจะขอใส่ซอสมะเขือเทศมันก็ไม่เข้าเท่าไหร่หรอก นี่เสร็จแล้วกุ้ง สวยงามมีอะไรอีกหมดแล้ว น่าจะหมดแล้วใช่ หมดแล้วนะคะเอาปลาใส่จานให้เรียบร้อย เย้คุณลุงไม่เป่าหน่อยหรอมันร้อนนะเป่าสิเป่า เอา แปลกนะคะเนี่ยเขาเนี่ยไม่เป่าแต่ว่าควันหาย คือคนอื่นที่เป็นคนเนี่ยเขาก็จะเป่าใช่ไหมแล้วมันก็จะหายร้อนแต่ไอเนี่ยมันไม่เป่าฟันเหลืองอีกต่างหากอุ้ยไม่ดีเลยอ่ะเดี๋ยวให้ลองเซิร์ฟก่อนละกันชิ้นเล็กๆก็คือกุ้ง <laughs> ถึงแม้ปลามันจะชิ้นเล็กกว่าก็เถอะเอ้ยแต่ฉันหยิบกุ้งไปเอาปลาไปกินแทนก่อนเลย เป็นไงบ้างประสบการณ์การกินซีฟู้ดครั้งแรกมันช่างอร่อยเหลือเกินล่ะฉันชอบมากเอาอีกคำคำแรกอาจจะแบบยังไม่เป็นไรคำที่สองอาจจะแบบ ยังอร่อยอยู่โอเคงั้นคุณต้องลองไอ้นี่ปลาหมึกหนวดใหญ่ๆไม่ได้หั่นเลยแม้แต่นิดเดียวเป็นไงบ้าง เฉยๆเหรอเฮ้ยฉันว่าปลาหมึกมันเป็นไฮไลท์เลยนะปลาหมึกชุบแป้งทอดเอาไปอีกตัว โอเคอร่อยแล้วเมื่อกี้หรือฉันมองไม่ทันโอเคไม่เป็นไรอ่ะลองกุ้งดีกว่า อร่อยอร่อยไหมเอ้าเฮ้ยไอตัวนี้ไม่ชอบกุ้งได้ยังไงกันฉันอุตส่าห์ต้มกุ้งอย่างสุดฝีมือ ไม่งั้นคุณจะได้กินของดิบไปนะ เฮ้ยกินได้เฮ้ย โอ้ยเต็มหน้าเลยอะไรกันเนี่ยฉันรู้แหละถ้าคุณกินปลาดิบ ฉันเพิ่งรู้ว่ามันกินปลาดิบได้เดี๋ยวฉันจะไปทำการแร่มาให้นะครับ เหมือนเดิมสเต็ปเดิมหั่นหัวและหางของน้องแล้วก็ทำการหั่นขวางอุ๊ยครั้งนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีเลยโอเค ชึบชึบ อยากปลอกเปลือกน้องมากเลยอ่ะมันจะสมจริงกว่านี้นะ เอาหางกระเด็นละ อุ๊ยอันนี้น่ารักชิ้นนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากเอ้ยเดี๋ยวนะ เราฟันทางนี้ไม่ใช่หรอแล้วทำไมทางนู้นมันกระเด็นได้ อ่ะลองไปเลยเอาเฮ้ย กินไม่ได้เอาแล้วไอเราก็นึกว่ากินได้โอเคงั้นครั้งนี้ต้มเฉยๆแล้วกันเนาะ ต้มต้มต้มคราวนี้เราก็จะใส่เป็นสูตรเดิมเลยชึบชึบชึบ น้ำจิ้มซีฟู้ดของฉันสูตรเด็ดเลยนะเนี่ย โอเค เป็นไงเป่าสิครั้งนี้เป่าแล้วอ่ะลองแบบต้มเฉยๆดูบ้างอร่อยไหม เฮ้ยอร่อยแสดงว่าเธอนี่ต้องชอบซาซิมิชัวร์ จะบอกว่าฉันก็ชอบซาซิมิเหมือนกันนะเนี่ย แค่กิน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 ให้หมด เต็มปาก โอ้โหสัตว์ประหลาดคนว่าเรอยังแบบไม่สุภาพแล้วนะสัตว์ประหลาดเรอยัง ไม่สุภาพกว่า อร่อยไหมเป็นไงโห ไอ้ <laughs> นี่มันเลอเก่งอ่ะลองดื่มน้ำเห็ดเข้าไปเป็นไง ไม่อร่อยเลยไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวนี้ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ชอบไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเนี่ยจะจัดการให้เอง คุณอยากกินน้ำอะไรคะ ฉันเนี่ยอยากกินน้ำสตรอเบอรี่เหลือเกิน ฉันชอบกินสตรอเบอรี่มาก ทำไมคุณลุงพี่สาวคนเมื่อกี้กินน้ำสตรอเบอรี่ฉันไม่ยอม โอเคได้เลยค่ะ ฉันจะจัดการน้ำสตรอเบอรี่สีแดงอร่าม บอกเลยว่าคุณต้องถูกใจ เฮ้ยแดงไปใช่ไหมไม่เหมือนสตรอเบอรี่ใส่เกลือไปนิดหน่อยเป็นไงลดความแดง ลองดู ไม่ชอบดีนักใช่ไหมก็ต้องเจอน้ำสตรอเบอรี่พิสดาร ก็ต้องไม่อร่อยอยู่แล้วสิ ถ้าอร่อยก็จะว่าแย่เอานะ เป็นไงบ้างคุณสัตว์ประหลาด <laughs> คุณค้างไปเลย <laughs> ค้างไปเลย โอเค สวยสวย ฉันรู้แล้ว ฉันเนี่ยจะทำแถมให้คุณนะ คุณสัตว์ประหลาด ฉันเนี่ยจะทำขนมปังให้คุณกินดีกว่า นี่ เอาขนมปังทำอะไร อบไง อบ โอเค เราทำเป็นขนมปังกระเทียมดีไหม นี่แต่เราไม่มีกระเทียมอ่ะ ไม่มีกระเทียมทำไงนะ หัวหอมไง <laughs> ไม่มีกระเทียมทำยังไง เอาหัวหอมยังไงล่ะ ขนมปังอบหัวหอมไง รู้จักปะขนม ส่วนใหญ่มีแต่ขนมปังอะไรนะ ขนมปังกระเทียม อันนี้ขนมปังหัวหอมไง ไม่รู้จักหรอ <laughs> ขนมปังกระเทียมแบบเวอร์ชั่น แปลกผิดที่ โอเค หั่นแล้ว โอเค โอเค และจากนั้นเราก็จะเอาไปอบ ให้เรียบร้อย โอเคค่ะ แล้วเราก็ใส่ขนมปังลงไป แค่นี้เท่านั้นก็จะกลายเป็นขนมปังกระเทียมสูตร พิสดารนั่นก็คือขนมปังหัวหอม ทีนี้มันก็อบเข้ากันแล้วใช่ไหมโอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ของว่างเอาไปเลย ขนมปัง สีสวยนะ ขนมปัง อุ้ย อร่อย แสดงว่าคุณยังไม่รู้สึกถึงรสชาติของหัวหอม โอ้โห ไม่อร่อยใช่ไหมอ่ะ กินเข้าไปเยอะๆยิ่งดี ฉันรู้แหละ ฉันเนี่ยจะทำวิธีการแก้ให้กับคุณเอง เดี๋ยวฉันใส่น้ำให้นะ เดี๋ยวเอาน้ำให้ก่อน น้ำก๊อก น้ำก๊อก น้ำประปาที่แท้ทรู บอกเลยว่าสะอาดมาก เฮ้ย เป็นไงบ้างน้ำก๊อก มันดูแปลกๆเนาะ น้ำก๊อก เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง สดชื่น ทำไมรสชาติมันดูเหมือนกับมีแบคทีเรีย ก็แง่สิ ก็ไม่ได้กรองนี่นะ <laughs> มากค่ะทุกคนสำหรับเกม Toca Kitchen 2 ในวันนี้ก็คือวันนี้แบบเซิร์ฟก่อนนะ ก็คือยังไม่ได้เล่นแบบแกล้งอะไรสุดๆขนาดนั้นหรอกหรือเปล่า ก็คือถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง MiMuMint กันเยอะๆนะ และที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งนะ เวลาเราลงคลิปใหม่นะคะ ทุกคนจะได้เข้ามาดูกันเป็นคนแรกๆเลยล่ะและวันนี้นะคะ ถ้าใครอยากให้ทำอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ ว่าแบบอยากให้ทำเมนูอะไรหรือว่าพิสดารอะไรนะ หรืออยากให้เล่นเกมอะไรอะไรเงี้ย ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เช่นกันค่ะสำหรับวันนี้เราไปแล้วนะ บ๊ายบาย